ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าช่อง Crypto Seeker ที่ YouTube นะครับได้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคบางอย่างนะครับทำให้ช่องของเรานั้นบินไปทำให้เราต้องไปทำช่องใหม่นะครับ ก็คือชื่อ Crypto Seeker เหมือนเดิม หน้าตาช่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่นะครับ Crypto Seeker มี S ด้านหลังด้วยนะครับ ช่องใหม่นะของเราก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Crypto Seeker อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็แอดมินกล้องนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Definix นะครับผมว่า Definix เนี่ยมันคืออะไรและมันทำอะไรได้บ้าง นี่ก็ Definix นะครับ คือแพลตฟอร์มที่ให้เราเนี่ยใช้สกุลเงินดิจิตอลหรือคริปโตเคอเรนซีนี่นะครับ ไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนมาเป็นเงินสกุลดิจิตอลนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าการฟาร์ม Definix เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง เรามารู้จักกันก่อนนะครับว่าคนทำ Definix เนี่ยคือใคร เดี๋ยวเราก็มาชมที่หน้าตาเว็บไซต์เนี่ยครับ นี่ครับ Definix นะครับ ก็จะเป็น Six Network นะครับ หรือว่า Six Coin นั่นเอง มีการเทรดในกระดาน Exchange อย่างบ้านเราอย่าง Bitkub หรือใน Zipmex นะครับ และมีการทำหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sixbit นะครับ โอนข้ามบิตกันนะฮะ Snap เป็นการที่จะ Verify สิ่งของกัน Eco นะครับ ดูแลเรื่องของลิขสิทธิ์ แล้วต่อไปก็จะเป็น Six Wallet นะครับ เป็นกระเป๋าเงินของ Six นั่นเอง หรือว่าและเป็นพระเอกของงานเราก็คือ Definix นะครับ ที่เป็น DeFi ของเราเอง นอกจากนี้นะครับ ยังเป็น DEX และ Liquidity Pool สามารถ Swap หรือแลกเปลี่ยนเหรียญได้ แล้วเราก็จะทำการฟาร์มเพื่อให้ได้ผลตอบแทนมาเป็นเหรียญ Fienix นะครับ แล้วที่น่าสนใจคือ Crypto Fund Investment หรือกองทุนคริปโต ซึ่งจะเปิดให้เร็วๆนี้นะครับผม ก่อนอื่นเราก็พามาชมเว็บไซต์กันก่อนนะครับ นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของ Six นะครับ ที่เมื่อกี้อธิบายไปว่ามันทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Definix นะครับนี่ครับที่จะเป็นมี Six Network Bridge นะครับ ซึ่งสามารถโอนข้ามเหรียญกันได้ ไม่ว่าจะเป็น Stellar Curtain หรือก็ BNB นะครับ นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับทำการ snap ได้นะครับ ก็คือ snap สิ่งของแลกกันได้ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปโหลดได้ที่ทั้งใน Google Play และ Apple Store นะครับ ต่อไปก็เป็น Echo ก็คือดูแลเรื่องลิขสิทธิ์ให้กับ Creative นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น Six Wallet นั่นเองที่เป็น Wallet ของ Six ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนหน้าตาของเว็บไซต์ Six Network ต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของหน้าตาของเว็บไซต์ Definix นะครับนี่ครับหน้าตาเว็บไซต์ Definix เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยครับ Definix คือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุนมือใหม่ และนักลงทุนมืออาชีพนะครับนี่ครับสร้างผลตอบแทนด้วยการเพิ่มสภาพคล่องและการฟาร์ม ลงทุนได้อย่างมั่นใจในกองทุนที่มีผู้บริหารเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญออกแบบกองทุนคริปโตด้วยตัวเองนะครับ อันนี้คือเป็นจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยครับนอกจากนี้นะครับ Definix เนี่ยยังสามารถทำ DEX และ Liquidity Pool ได้อีกด้วยนะครับ โดยการแลกเปลี่ยนคริปโตเนี่ยที่สั่งการโดยใช้ Smart Contract นะครับทำให้คุณเนี่ยได้เริ่มสามารถใช้งานโดยการเชื่อมต่อ Crypto Wallet กับแพลตฟอร์ม และสามารถให้เพิ่มสภาพคล่องด้วยการทำ Liquidity Pool เพื่อให้รับ LP Token นะครับเนี่ยครับการฟาร์มก็คือคุณสามารถนำ LP Token มาใส่ในระบบ เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนโดยที่คุณสามารถเลือกฟาร์มในคู่เหรียญคริปโตที่คุณชื่นชอบได้เลย แล้วก็นี่นะครับ มีกองทุนคริปโตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ แล้วก็คนที่จะมาเป็นผู้บริหารกองทุนคริปโตเนี่ยจะต้องผ่านนี่นะครับ เข้าร่วมโครงการทดสอบ Phoenix Challenge นะครับ ซึ่งถ้าคุณผ่านการทดสอบเนี่ย คุณก็สามารถที่จะมาเป็นผู้บริหารกองทุนคริปโตได้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นภาพรวมของ Definix นะครับนี่ครับผมภาพรวม ทั้งหมดของ Definix เลยนี่ครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนเองเนี่ยครับสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นี่ครับไม่ว่าจะเป็น DEX เนี่ยครับแลกเปลี่ยน DEX เสร็จแล้วแลกเปลี่ยนมาเป็นตัวกองทุนคริปโตนี่ครับสามารถเพิ่มสภาพคล่องด้วยการ liquidity pool แล้วก็หาผลตอบแทนได้จากการฟาร์มนะครับส่วนตรงนี้ครับจะเป็นส่วนของกองทุนคริปโตนี่ครับนักลงทุนลงทุน แล้วก็จะมีผู้จัดการกองทุนนะครับ มาคอยสร้างและคอยบริหารให้ โดยที่ผู้จัดการกองทุนนะครับ จะต้องผ่านการทดสอบก่อน ซึ่งต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กำหนดนะครับเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เลย มาในส่วนของ Definix Milestone เนี่ยครับ Q1 2021 ก็เริ่มต้นแล้วนะครับ ซึ่ง Q1 2021 เนี่ย ตรงเนี้ยก็มีการได้ทำการเริ่มต้นแล้วก็มีการทำไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ Liquidity Pool แล้วก็ Liquidity Farming นะครับ ส่วน Q2 นี่นะครับ ที่กำลังจะเริ่มนะครับ เร็วๆนี้ ก็คือการเชื่อมสู่บล็อกเชนอื่นๆ กองทุนคริปโต แล้วก็มี Paper Trade บน chain ของตัวเอง ส่วน Q3 ที่กำลังจะมานะครับ จะมีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน Wallet ด้วยการลงทุนแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับพันธมิตรเพื่อให้การลงทุนได้หลากหลายช่องทาง ใช้การลงทุนแบบ DCA ได้ด้วยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่จะมาลงทุนระยะยาวนะครับ แล้วก็มีการทดสอบเพื่อที่จะมาเป็นผู้บริหารกองทุนนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Milestone ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของ Definix ส่วนต่อไปนะครับก็จะมาดูในส่วนของหน้าตาของ Definix นะครับ ในส่วนของหน้า Dashboard นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยครับ เข้ามาตรงนี้ก็จะมีเนี่ยครับ ปุ่มด้านซ้ายมือจะมีเมนู Home Exchange Liquidity Yield Farm นะครับ แล้วก็นี่นะครับ Mutual Fund นี่จะมี Invest Fund Manager Network Monitor มี Biz มี Gitbook นะครับ มี Partnership เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของนี่นะครับ ที่เราจะมาดูกันในส่วนของฟาร์มนั่นเองเข้ามาในส่วนของฟาร์มนี่ครับ ฟาร์มเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะฟาร์มตัวไหนยังไงบ้าง นี่ก็จะมี Phoenix 6 Phoenix BUSD นะครับ Phoenix BNB นี่นะครับ ก็จะมี 6 ตัว 7-8 ตัวด้วยกัน ส่วนเปอร์เซ็นต์นี่ก็คือค่า APR นะครับ ผลตอบแทนที่เราจะได้ต่อปีนะครับ ก็ถ้าผลตอบแทนสูงนะครับ ความเสี่ยงมันก็ยิ่งสูงตามนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณากันด้วย เนี่ยครับ พอเราเข้ามาที่หน้าฟาร์ม เรารู้แล้วว่าเราจะฟาร์มตัวไหน สมมุติว่าผมจะฟาร์มตัวนี้แล้วกันนะครับ BNB กับ BUSD LP เนี่ยผลตอบแทนได้ 103% นะฮะ ก็ก่อนที่เราจะฟาร์มเนี่ย เราก็ต้องไป swap เหรียญก่อนนะครับ เราเข้ามาที่ Exchange นะครับ พอมาเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็จะ swap เหรียญ คราวนี้เนี่ย เมื่อกี้ผมจะฟาร์มคู่นี้ใช่ไหม BNB กับ UBSD นะครับ ก็ตอนนี้ผมมีเหรียญ BNB อยู่ที่ MetaMask อยู่เท่านี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาเหรียญ BNB เนี่ยไป swap มาเป็นเหรียญ BUSD นะครับ เข้ามาที่ Exchange นะครับ swap token นะครับ อันดับแรกก็เลือก BNB นะครับ เหรียญของเรา แล้วก็เลือกเหรียญที่จะ swap ก็คือเป็นเหรียญนี้ นี่นะครับ ถ้าเรา swap ทั้งหมดเลยเนี่ย มันก็จะได้อยู่เท่านี้ แต่ผมขอเปลี่ยนเป็นครึ่งๆกันละกันนะครับ จาก 0.0295 หาร 2 ก็จะเป็น 0.01475 ก็จะได้เหรียญอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมจะต้องเผื่อค่าธรรมเนียมไว้นิดนึงนะครับระบบก็จะบอกนะครับว่า minimum เนี่ยเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 4.194 US BUSD นะครับPrice Impact น้อยกว่า 0.01 โอเค นี่ค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ก็ต้องเผื่อค่าธรรมเนียมไว้นิดนึง เสร็จแล้วเราก็ swap เลย อันนี้เขาก็จะขึ้นให้เตือนนะครับว่า confirm swap ราคานี้โอเคไหมถูกต้องไหม ถ้าเราโอเคเราถูกต้องเราก็กด confirm swap แล้วก็มันจะเด้งมาที่ตัว MetaMask นะครับ ตรงนี้ว่า รายละเอียดการ swap มาเท่านี้ให้เรายืนยันนะครับ นี่ก็จะมีค่าแก๊สด้วยนะครับ ต้องเผื่อเงินไว้เผื่อค่าธรรมเนียมกันด้วยนะครับ นิดนึงเดี๋ยวเราก็กดยืนยันไป โอเค นี่เรา swap เหรียญเรียบร้อยแล้วครับ กด back to swap จากที่เรา swap เหรียญของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องมาทำเหรียญให้เรามันเป็นอย่างละครึ่งๆเท่าๆกันนะครับ ด้วยการทำ liquidity นะครับ เราก็เลือกเหรียญ BNB ของเราไปนะครับ แล้วก็เลือกโทเค็นที่เราจะทำให้มันเป็นแบบอย่างละครึ่งๆนั่นก็คือ USD ตรงนี้ พอถึงหน้านี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเนี่ยครับ ราคาถ้าเราทำการ liquidity แล้วก็จะอยู่ที่จำนวนที่เท่านี้นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วก็กดที่ approve นะครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้าของ MetaMask นะครับ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมอีกนะครับ ให้กดยืนยัน รอสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คำสั่งกำลัง approve อยู่นะครับกำลังรอ approve โอเค approve เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ มันขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ หน้าตา confirm liquidity ก็จะมาปรากฏที่ตรงนี้นะครับ ให้เรา confirm supply อีกทีนะครับ ก็จะมีรายละเอียดก็ดังนี้นะครับผม ตามที่ขึ้นเลย มันจะมีค่า fee ด้วยนะ เพื่อนๆอย่าลืมเตรียม BNB เผื่อไว้ด้วยนะครับ ถ้าโอเคแล้วก็กด confirm supply เนี่ยครับ มันก็จะมีค่าธรรมเนียมเสียอีกด้วยนะครับนี่ครับตรงนี้เราก็กดยืนยันไป อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ add liquidity complete จากนั้นเราก็ add พอขึ้นหน้านี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราก็ไปที่หน้าฟาร์มของเราเลยฟึบแล้วก็เราก็มาเลือกที่คู่เหรียญที่เราจะฟาร์มกันนะครับ ก็คือนี่นะครับที่ผมเลือกไว้ตัวนี้ แล้วก็กดยืนยันนะครับผมรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรา stake นะครับ แล้วก็กด stake ได้เลยนะครับ กดเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วผมก็กด max เลยนะครับ ตามที่ผมมีเหรียญอยู่นะครับ ที่เราไป swap แล้วก็ liquidity มาแล้วกด deposit เลยครับ พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าต่าง MetaMask มาอีกรอบนะ ให้เราเสียค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วกดยืนยันไป รอมัน pending แป๊บหนึ่งนะครับ ปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าหลักของเรา ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ้นสุดหน้าของการฟาร์มแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็คือได้การฟาร์มไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเหรียญตรงนี้นะครับ Phoenix Earning อ่ะ มันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะ เพราะว่าผมใส่ไปไม่ได้เยอะนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆขึ้นมาทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะขึ้นยังไง ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ยอดเงินตรงนี้มันก็เริ่มขึ้นมานะครับ นิดนึง เห็นไหมครับ คือถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆ มันก็ยอดเงินที่ได้รับผลตอบแทนมาเป็นเหรียญ Phoenix ก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ส่วนถ้าเราจะกดเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็กด harvest ตรงนี้ได้เลยครับนะครับ มันก็จะไม่ค่อยคุ้มกับคนที่ลงทุนแบบว่ามีเงินน้อยนะครับ ก็เพราะว่ามันจะต้องเสียค่า fee อีกนะครับ ถ้าเรากดเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆส่วนการขั้นตอนการทำก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการโอนและการฟาร์ม ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ บอกว่า สนใจคู่เหรียญตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้Phoenix กับ SIX นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆบอกว่าอยากจะหาเหรียญ SIX เนี่ยไม่รู้ว่าจะหามาจากไหนนะครับ ผมก็แนะนำที่นี่เลยนะครับ นี่ครับผม Zipmex นะครับผม เพราะว่า Zipmex เนี่ยได้ประกาศแล้วนะครับว่าเขาอะ list เหรียญไว้ใน บนกระดานของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีทั้ง SIX และ XLM นะครับ SIX คืออะไรนี่ครับเขาก็จะบอกคือ แล้วก็ SIX นะครับ นี่ครับถูกนำเข้ามาเปิดให้ใช้บริการโดยที่นักลงทุนเริ่มซื้อขายบนแพลตฟอร์ม Zipmex ได้แล้วตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาเหรียญได้ทั้ง 2 เหรียญที่นี่ครับตามลิงก์นี้เลย นี่เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปดูให้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นข้อมูลของเหรียญต่างๆ ก็ไม่ใช่ว่ามีแค่เหรียญ SIX กับเหรียญ XLM นะครับ ก็จะมีเหรียญครับ BTC Bitcoin Cash นี่นะครับ มี Ethereum มี Litecoin นะครับ มีเหรียญต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เข้ามาศึกษานะครับ ทำไมจะต้องเป็นที่นี่นะครับ ก็เพราะว่านี่นะครับ Zipmex เนี่ย เป็นแพลตฟอร์มสินทรัพย์ดิจิทัลของไทยนะครับ ที่อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับ นอกจากนี้เนี่ย Zipmex เนี่ยยังได้รับใบ อนุญาตประกอบธุรกิจ สินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยนะครับ จากกระทรวงการคลัง ประเภทนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Digital Asset Broker ตอกย้ำความเป็นผู้นำของอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ และในขณะนี้อยู่ในระหว่างการขออนุมัติการดำเนินกิจการจากสำนักงานกลต.ทำให้ Zipmex นั้น ถือใบอนุญาตถึง 2 ใบคือ ใบอนุญาตศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล และใบอนุญาตนายหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อให้ Zipmex ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของ MOU นะครับ เป็นพันธมิตรกับใครบ้าง นี่นะครับ ในส่วนของ MOU นะครับ Definix เนี่ย ก็จะมีพันธมิตรก็คือ Aussie นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา Future Smart Network Asian นะครับ ได้ลงนาม MOU กับ Aussie โดยจุดประสงค์มีเพื่อขยายแพลตฟอร์มทั้งมุมของเทคโนโลยีและด้านการขยายขอบเขตในตลาดของ Definix จาก Six Network นะครับ โดยการร่วมมือของทั้งฝ่ายเนี่ยตรงกันว่าคือเพื่อพัฒนา DeFi บนเชนของ Curtain การย้าย DEX การฟาร์มและพูลไปยังระบบนิเวศนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดก็หน้าเว็บไซต์ของ Six Network เลยนะครับ เนี่ยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลที่เอามาฝากในวันนี้ในส่วนของ Definix ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Crypto Seeker ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆสำหรับเรื่องราวของ Cryptocurrency นะครับ เปิดตัวเสื้อ Crypto Seeker เวอร์ชั่นแรกของช่องเรานะครับ มีสีดำสีเดียว ราคา 350 บาท ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ และยอดขายครบ 1,000 ตัว แจกทั้งหมด 38 รางวัล มูลค่ารวมกว่า 50,000 บาท โอ้พระเจ้าช่วย กล้วยทอดมันจอดมาก รางวัลที่ 1 1 รางวัล 10,000 บาท รางวัลที่ 2 2 รางวัล 5,000 บาท รางวัลที่ 3 5 รางวัล 2,000 บาท รางวัลที่ 4 10 รางวัล 1,000 บาท รางวัลที่ 5 20 รางวัล 500 บาท สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ Crypto Seeker ทาง inbox สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย